แม้ว่าการปลดปล่อยสารปรอทที่เกิดขึ้นจากการสกัดแยกแร่ทองคำจากเหมืองทองคำขนาดเล็กของไทยจะยังมีจำนวนไม่มากนักเมื่อเทียบกับกิจกรรมอื่นแต่พิษภัยจากปรอทย่อมส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของผู้ที่เกี่ยวข้องและประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านสิ่งแวดล้อมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจึงได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ตามแนวศักยภาพแร่ทองคำในประเทศไทยเพื่อให้ได้ข้อมูลอัตราการแพร่กระจายและการตกค้างของปรอทในสิ่งแวดล้อมซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนการจัดการระดับชาติตามข้อกำหนดอนุสัญญามินามาตะว่าด้วยปรอทซึ่งไทยมีแผนจะเข้าร่วมเป็นประเทศภาคีและต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดในอนุสัญญาที่มุ่งเน้นการลดละเลิกการปล่อยปรอทสู่สิ่งแวดล้อมโดยในปี 2559 นี้ทีมนักวิจัยได้สำรวจพื้นที่จังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตรทั้งนี้ในการทำเหมืองทองคำแบบพื้นบ้านจะทำให้ปรอทแพร่กระจายสู่สิ่งแวดล้อมได้ใน2ลักษณะคือขณะที่ร่อนและล้างแร่ทองที่ถูกจับด้วยปรอทแล้วด้วยน้ำทำให้สารปรอทแพร่กระจายสู่แหล่งน้ำสาธารณะและขั้นตอนการเผาเพื่อให้ปรอทระเหยออกไป ปรอทที่เป็นไอจะแพร่กระจายสู่อากาศและเข้าสู่ระบบหายใจของผู้เผา ก่อให้เกิดอาการของโรคพิษปรอททั้งแบบเฉียบพลันและเรื้อรัง รวมทั้งมีผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารอีกด้วย ฉะนั้นผลที่ได้จากงานวิจัยนี้จึงไม่เป็นเพียงการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับมาตรการทางกฎหมายระหว่างประเทศแต่ยังมีประโยชน์ต่อการศึกษาหาทางเลือกอื่นในการจัดการกิจการสกัดแยกแร่ทองคำโดยไม่ใช้ปรอทเพื่อเชื่อมโยงกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศและสุขภาพของประชาชนอย่างเป็นระบบต่อไปครับ